ข่าวทุกคน เรียกได้ว่าเป็นข่าวเป็นคราวทุกวันจริงๆนะครับสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ล่าสุดวันนี้เป็นข่าวอีกแล้ว เดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดถึงเหตุผลครับทุกคนว่าทำไมอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยถึงเป็นขวัญใจสื่อมวลชนนะครับ สื่อดังต่างๆ แห่ตีข่าวกันทุกวันจริงๆ เลื่อนฟีดไปทางไหนก็เจอแต่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงใครเป็นเหมือนกันบ้างครับทุกคน เอาจริงนะตั้งแต่เช้าเนี่ยเราก็เลื่อนมาแล้วก็เจอแต่ข่าวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงจริงๆนะครับครองพื้นที่สื่อสุดๆวันนี้ครับทุกคนอย่างทางด้านกอสซิบลูกทุ่งเนี่ยก็ออกมาเขียนข่าวถึงน้องเช่นเดียวกันนะครับได้เขียนข้อความร่ายยาวถึงอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเลย อย่างที่ทุกคนทราบกันเป็นอย่างดีครับทุกคนว่าเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานี้อุ๋งอิ๋งครับทุกคนน้องได้ถ่ายทำโปสเตอร์ที่โดมสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับทุกคนน้องก็ฉลาดมากๆครับเลือกชุดสวยสง่างามครับทุกคนรวมถึงเมคอัพที่มาแต่งหน้าให้ในวันนั้น ก็ทำให้อุ๋งอิ๋งเนี่ยออร่าจับครับทุกคนจนทางด้านกอสซิบลูกทุ่งได้เขียนข้อความถึงน้องเนี่ยบอกว่าสวยผ่องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงถ่ายแบบชุดฤดูกาลใหม่ อลังการออร่าจับทุกชุด เตรียมความพร้อมก่อนเปิดฤดูกาลอีหลาซุปเปอร์สตาร์หมอลำอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง จัดหนักจัดเต็มเสื้อผ้าหน้าผมถ่ายโปสเตอร์โปรโมทเปิดตัวเรียกได้ว่าออร่าจับสุดๆ ใส่ชุดไหนก็สวยผ่องขึ้นทำเอาแม่ๆอดใจไม่ไหว อยากจะชมความปังอลังการในฤดูกาลนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ลูกสาวก็เสิร์ฟให้แบบสุดๆ นั่นเองครับ นี่คือข้อความของทุกคนที่ทางด้านกอสซิบลูกทุ่งได้เขียนถึงน้องนะครับ และทิ้งท้ายด้วยนะคำว่าทิ้งท้ายเนี่ยเราจะมองว่าเฮ้ยทางด้านกอสซิบลูกทุ่งครับทุกคนเขามองว่าอุ๋งอิ๋งเป็นมืออาชีพมากยิ่งขึ้น เขาบอกว่างานนี้ลูกสาวเสิร์ฟให้แบบสุดๆ เพราะฉะนั้นน้องทำการบ้านครับทุกคนกับการเลือกชุดมาถ่ายแบบ แล้วก็เลือกชุดมาถ่ายโปสเตอร์ครับทุกคนสวยทุกชุดเลยครับทุกคนจนทางด้านกอสซิบลูกทุ่งได้นำรูปของน้องเนี่ยไปลงเกือบทุกชุดเลยนั่นเองครับทุกคนครองพื้นที่สื่อมากๆครับทุกคนอย่างวันนี้นะเราจะได้เห็นว่าทั้งหมอลำสตอรี่นะทุกคนข่าวลูกทุ่งคนลูกทุ่งต่างๆ ลงข่าวน้องกันทุกวันจริงๆครับทุกคนเลื่อนฟีดไปทางไหน ก็เจอแต่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแต่ FC แฟนคลับก็ไม่เบื่อนะครับเข้าไปกดไลค์กดแชร์กันแบบรัวๆนั่นเองครับทีนี้ครับทุกคนเราจะมาพูดถึงเหตุผลเนาะว่าทำไมสื่อมวลชนเนี่ยถึงรักอุ๋งอิ๋งแล้วก็สนับสนุนน้องในทุกๆอย่างจริงๆต้องบอกแบบนี้ เวลาที่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงหยิบจับอะไร หรือว่าน้องจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยทำไมต้องเป็นข่าวทำไมสื่อต้องเอาไปตีข่าวต่างๆ เพราะว่าอะไรครับทุกคนเนี่ยอย่างที่พิมพ์ข่าวกระแสเข้าไปดูเนี่ยครับทุกคนก็สิบลูกทุ่งได้ลงข่าวน้องเอาไว้ เมื่อไม่กี่นาทีที่ผ่านมาครับทุกคนปรากฏว่า FC แฟนคลับเนี่ยแห่เข้าไปแสดงความคิดเห็นครับแห่เข้าไปกดแชร์ลงกลุ่มบ้านฮัก นี่คือหนึ่งสิ่งสำคัญมากๆที่ทางด้านเพจดังต่างๆ หรือว่าสื่อดังต่างๆ จะทำข่าวน้องเพราะว่าหนึ่งเลย ทุกคนก็จะไปมีส่วนร่วมในข่าวนั้นใช่ไหมครับก็เลยทำให้เป็นสีสันของวงการบันเทิงอุ๋งอิ๋งก็เลยมีพื้นที่สื่อแบบนี้ เพราะฉะนั้นการใช้พื้นที่สื่อที่ถูกต้องเหมือนอุ๋งอิ๋งเนี่ยอุ้มมองว่าเป็นอะไรที่ฉลาดมากๆอย่างเวลาที่น้องตอบสื่อโซเชียลเวลาที่นักข่าวเข้าไปถามน้องน้องจะตอบได้อย่าง ถ่อมเนื้อถ่อมตัวครับทุกคนแล้วก็อ่อนน้อมถ่อมตนอยู่เสมอนะครับเวลาตอบอะไรอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมีสติตลอดอันไหนตอบได้ก็ตอบอันไหนตอบไม่ได้ก็เลือกที่จะเปลี่ยนเรื่องหรือว่าเลือกที่จะไม่ตอบนี่คือความชาญฉลาดของน้องก็เลยทำให้กลายเป็นที่รักของสื่อมวลชนทั่วประเทศจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องแปลกใจเลยว่าทำไมอุ๋งอิ๋งถึงเป็นข่าวกันทุกวันจริงๆครับทุกคนเป็นข่าวทุกวันจริงๆนะคืออุ้มอิ้มเนี่ยที่อุ้มอิ้มมาพูดถึงแบบนี้ทุกคนก็คงจะเห็นดีเนาะว่าวันนี้อุ้มอิ้มมาอ่านข่าวแล้วอุ๋งอิ๋งเป็นข่าวอีกแล้วเป็นข่าวอีกแล้วเป็นข่าวทุกวันจริงๆครับทุกคนมีเรื่องให้เราได้พูดถึงตลอดเวลาจริงๆนะครับก็ถือว่าเป็นสาวน้อยมหัศจรรย์ที่มาเปลี่ยนแปลงวงการบันเทิงวงการหมอลำจริงๆต้องบอกแบบนี้นะครับทุกคนน่ารักมากๆครับและเมื่อวานนี้ทางด้านแฟนเพจหมอลำสตอรี่เนี่ยก็ได้มีการเขียนเรื่องราวถึงน้องเช่นเดียวกันเมื่อวานนี้ครับทุกคนทางด้านพี่โอ๊ตเนี่ยก็ได้มีการเขียนข่าวถึงอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเหมือนกัน FC แฟนคลับก็คือไปกดไลค์เยอะมากๆนะครับทุกคนก็ประมาณว่าอุ๋งอิ๋งเนี่ยเป็นสาวแล้วนะครับทุกคนแต่น้องก็เป็นสาวขึ้นจริงนะสำหรับฤดูกาลนี้นะครับพี่โอ๊ตเนี่ยเขียนข้อความถึงน้องร่ายยาวครับบอกว่าหนูเป็นสาวแล้วอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเผยภาพโปสเตอร์โปรโมททางวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับลุคสวยใหม่สะกดตาแฟนๆแห่ชื่นชมกันอย่างล้นหลามหลังนางเอกหมอลำสาวเสียงหวานอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงเผยภาพโปสเตอร์โปรโมทวงหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงที่มาพร้อมกับลุคใหม่สุดปังสวยสะกดตาแล้วก็ดูโตเป็นสาวเต็มตัวมากยิ่งขึ้นจนหลายคนเนี่ยถึงกับบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าหนูเป็นสาวแล้วจริงๆนะครับภาพโปสเตอร์ดังกล่าวนี้เผยความงดงามเปล่งประกายของน้องกับชุดสีแดงขาวดีไซน์หรูหรารวมถึงชุดสีม่วงมีเพชรระยิบระยับนะครับทุกคนก็ถือได้ว่าโอ้โหสมฐานะศิลปินเวทีหมอลำจริงๆนะครับทุกคนแฟนเพลงแฟนคลับเนี่ยก็เข้ามาคอมเมนต์ถึงความสวยเจิดจรัสและการพัฒนาการของน้องที่ชัดเจนขึ้นเรื่อยๆหลายคนยกอิงให้เป็นดาวรุ่งพุ่งแรงของวงการหมอลำที่ไม่เพียงมีแต่เสียงร้องอันไพเราะแต่ยังมีเสน่ห์และพลังดึงดูดสายตาบนเวทีที่แท้จริงนั่นเองครับการปรับลุคนี้ของอุ๋งอิ๋งเนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกก้าวสำคัญในการโปรโมทแล้วก็สร้างภาพลักษณ์ใหม่ให้กับวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงที่แฟนๆเนี่ยตั้งหน้าตั้งตารอชมในรูปแบบใหม่ในฤดูการแสดงที่จะมาถึงนี้นั่นเองครับทุกคนอ่ะตอนแรกต้องบอกแบบนี้ครับทุกคนว่าบอสโจโยมินเนี่ยบอกว่าจะไม่ทำฉากสาวน้อยเพชรบ้านแพงใหม่ใช่ไหมครับตอนนี้นะครับบอสโจได้โพสต์แล้วล่าสุดบอกว่าตอนแรกว่าจะไม่เปลี่ยนแต่ยังไงก็ต้องเปลี่ยนเพื่อ FC แฟนคลับนี่แหละใช่ไหมครับทุกคนซึ่งแน่นอนว่าบอสโจก็ซุ่มอยู่นะตอนนี้เราก็ต้องมารอดูกันว่าเปิดฤดูกาลนี้หรือว่าหลังเปิดฤดูกาลนี้ครับทุกคนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยจะออกมาในรูปแบบไหนซึ่งบอสโจโยมานินก็ได้มีโอกาสโพสต์แล้วนะครับโอ้โหทุกคนก็ถือว่า นะเป็นเรื่องราวดีๆวันนี้นะครับน้องก็ครองพื้นที่สื่อจริงๆนะครับไม่ว่าจะทำอะไรหยิบจับอะไรก็กลายเป็นเงินเป็นทองไปหมดอย่างวันนี้ก็มีการถือเสื้อรัตนาพรแบรนด์ลงสื่อโซเชียลปรากฏว่าโอ้โห FC แฟนคลับนี่คือแห่ไป CF กันอย่างถล่มทลายนะครับถือว่าน้องเป็นคนที่มีอิทธิพลมากๆนะครับบนสื่อโซเชียลน้องต้องบอกแบบนี้ครับเป็นคนมีอิทธิพลมากๆเลยไม่ว่าน้องจะทำอะไรเนี่ยสื่อให้ความสนใจแล้วก็ตีข่าวกันอย่างถล่มทลายในทุกๆวันนั่นเองนะครับวันนี้ก็ขอบคุณข้อมูลข่าวสารจากก็สิบลูกทุ่งแล้วก็ขอขอบคุณข้อมูลข่าวสารจากหมอลำสตอรี่ด้วยที่ต้องบอกว่า โพสต์ถึงอิงบ่อยมากๆแล้วก็เราจะได้มาอ่านตลอดเลยนะครับและเมื่อวานนี้ ทางด้านอุ๋งอิงเนี่ยน้องก็ได้มีการโพสต์รูปผมสั้นเนาะซึ่งน้องชอบมากๆครับทุกคนกับลุคสาวผมสั้นเนาะทุกคนน่ารักมากจริงๆนะครับหลายคนบอกว่าโอ้โหเปรี้ยวมากๆเนาะทุกคนเป็นลุคนี้เลยอ่ะอิมขึ้นบนหน้าจอให้นะครับน้องเนี่ยชื่นชอบทรงผมทรงนี้นะอันนี้ก็จะเป็นรูปภาพจากพี่อำนวยนะครับที่ได้มีการโพสต์เอาไว้บนสื่อโซเชียลนะครับทุกคนปังมากๆเลยทีเดียวนะครับอ่ะก็เป็นกำลังใจให้นะครับสำหรับคลิปนี้ครับฝากทุกคนด้วยกันแล้วกันนะครับกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับอุ้มอิมข่าวกระแสด้วยเนาะแล้วก็ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆครับอย่างที่บอกว่าเวลามีข่าวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงที่ไหนเนี่ยก็อยากให้ทุกคนนะครับเข้าไปกดไลค์นะครับเข้าไปกดแชร์กันเยอะๆครับทุกคนซึ่งแน่นอนว่าเราจะได้แบบว่า นะมี engagement แล้วก็มีให้น้องเนี่ยอยู่ในพื้นที่สื่อได้นานที่สุดนั่นเองนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆของอิมข่าวกระแสพรุ่งนี้อุ๋งอิงเนี่ยไปส่งครูเอนะทุกคนก็ขอส่งกำลังใจไปให้น้องตอนนี้กำลังเดินทางจากศรีสะเกษสู่ ประจวบคีรีขันธ์อำเภอหัวหินนั่นเองครับก็ขอให้ทีมงานรถตู้เดินทางด้วยความปลอดภัยด้วยกันแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับรักทุกคนครับ